สวัสดีค่ะ วันนี้เอาข้อความตลกๆสั้นๆนะคะ มาฝึกกันดีกว่านะคะ สิ่งแรกนี่ดูประโยคทั้งหมดเลยนะ แล้วบอกมาซิว่าเป็น tense อะไร ติ๊กตอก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 ตอบได้ไหมคะ เป็น past tense ค่ะ สังเกตจากคำว่า was แล้วก็ closed เป็น past tense นะคะ ตัว was เป็น verb to be เป็นปัจจุบัน I ต้องใช้กับ am นะคะ เป็นอดีต I ใช้กับ was ในเรื่องนี้นะคะ I closed ถ้าเป็นปัจจุบันไม่มี d นะคะ เรื่องนี้เป็นอดีตมี d นะคะ ก็คือ verb to be กับตัว verb บอกให้รู้ว่าเป็น tense อะไรนะคะ I was in Walmart was มี s in ลิงก์กันได้เป็น was in นะคะ Walmart คือชื่อห้างนะคะ Using the restroom and just as I closed my stall door a voice from the next stall said Hi, how are you? คำว่า restroom ในที่นี้ไม่ใช่ห้องพักผ่อน แบบห้องนั่งเล่นเพลิดเพลินไม่ใช่นะคะ restroom ในที่นี้หมายถึงห้องน้ำนะคะ bathroom ก็ได้นะคะ restroom กับ bathroom แปลว่า ห้องน้ำนะคะ ห้องสุขานั่นเอง ประโยคบอกว่าฉันเนี่ยอยู่ที่ Walmart นะคะ ใช้ห้องน้ำอยู่ก็คือเข้าห้องน้ำนั่นเองนะคะ ในขณะที่ฉันปิดประตูเนี่ย ก็มีเสียงห้องข้างๆนะคะ stall stall คือลักษณะกั้นห้อง กั้นห้อง กั้นห้องนะคะ เป็นแบบในห้องน้ำกั้นห้อง กั้นห้องในห้าง ในโรงหนัง หรือ stall ที่กั้นเป็นคอกๆในออฟฟิศก็ได้นะคะ เป็นการกั้นเอาไว้ มีเสียงข้างห้องพูดมาว่า เป็นไง how are you นะคะ เป็นไง Embarrassed I said embarrassed ชึนะคะ นี่คือเสียงภาษาไทย embarrassed นะคะ embarrassed ชึแปลว่า ด้วยความเขิน ฉันก็พูดไปว่า I'm alright ฉันสบายดี all right ตรงนี้นะคะ บางคนน่าจะมีคำถาม เมื่อก่อนโบก็มีคำถาม อ้าว เป็น past tense ทำไมตรงนี้เป็น I'm ล่ะ เป็น I am ปัจจุบันล่ะ งงสิ ทำไมไม่เป็น I was ล่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นคำพูดของตัวละครณเวลานั้นนะคะ เวลานั้นเป็นเวลาปัจจุบันนะคะ คือในเรื่องก็เป็นปัจจุบันเหมือนในเรื่องนะคะ เป็นคำพูดของตัวละคร แต่ที่เป็นอดีตข้างบนคือตัวละครกำลังเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนู้น วันนี้นั่งเล่าอยู่แต่เล่าถึงวันนู้น งงไหม งงนะคะ เอาเป็นว่าเป็นคำพูดของตัวละครในเวลาในเรื่องคือเวลาตอนนี้ก็เลยเป็นปัจจุบันนะคะ The voice said คำว่า voice ต้องงับปากล่างด้วยนะ เราจะไม่ออกเป็น voice voice อย่างนี้นะคะ voice คำนี้ใครที่ไม่เคยฝึกจะยากนะคะ ฝึกไป So what are you up to? ก็ถามว่า แล้วทำอะไรอยู่เหรอ อันนี้โปรดแปลของบทเองนะ เพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ What are you up to คือทำอะไรอยู่ I said ฉันก็ตอบไปว่า just trying to handle little private business over here. ถ้าจะตอบตรงๆ ฉันขี้อยู่ ก็ฟังดูไม่ค่อยรื่นหูและสุภาพเท่าไหร่ เราก็เลยใช้คำแบบสุภาพขึ้นมานะคะ ไม่ต้องแปลว่า trying พยายาม to handle ที่จะจัดการกับสิ่งเล็กๆ ธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องแปลแบบนี้นะคะ ให้บอกว่าก็ทำธุระอยู่ เท่านี้ก็ได้นะคะ Then I hear แล้วฉันก็ได้ยินต่อมาว่า สังเกตคำว่า hear มีสองคำ hear ข้างบน here แปลว่าที่นี่ hear ข้างล่าง hear แปลว่าได้ยินนะคะ เสียงเหมือนกันสะกดไม่เหมือนกัน คนละความหมาย Can I come over? ไปหาได้ไหม <laughs> ตัวฉันเนี่ย ก็กำลังนั่งอึอยู่ไง ก็รู้สึกขัดใจ annoy หงุดหงิด ขัดใจ กวนใจ ภาษาไทยจะเรียกอะไรก็เรียกไป คือไม่สบอารมณ์นั่นเองนะคะ ฉันก็พูดไปด้วยความตกใจแปลกใจ Excuse me ไม่ได้แปลว่าขอโทษนะ ไม่ใช่นะคะ แปลว่า ฮะ อะไรนะ <laughs> จะมาหาเหรอ แล้วเสียงก็พูดว่า Then the voice said, listen ฟังนะแก ฟังนะ หรืออาจจะพูดว่าแกแกอย่างนี้ก็ได้นะคะ listen แปลว่าฟังนะคะ เราจะแปลว่าฟังนะ หรือเราจะแปลว่าแกแกแล้วแต่เราเลยนะคะ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ บางครั้งเราไม่ต้องแปลตามความหมายของคำ แต่เราสามารถจะพูดเป็นภาษาไทยให้สละสลวยตามเหตุการณ์ให้เข้าใจได้นะคะ I will have to call you back. เดี๋ยวฉันโทรกลับเธอที่หลังแล้วกัน หรือเดี๋ยวฉันโทรหาแกใหม่แล้วกัน อย่างนี้นะคะ There's an idiot in the next stall answering all my questions. มีไอ้บ้าคนนึงข้างๆห้องอะ่ะคำว่า idiot เนี่ยว่าได้ยินคนไทยก็จะพูด idiot ทับศัพท์ก็คือไอ้บ้า ไอ้โรคจิต หรืออะไรแล้วแต่เราจะแปลในภาษาไทยได้เลยนะคะ ข้างๆห้องเนี่ย ตอบคำถามฉันทุกคำถามเลยแก จบนะคะ ขำไหม ไม่ขำหรอ ทำความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นึกอีกทีว่าขำไหมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังป้าโอนะคะ คุณน่าจะได้ข้อมูลที่ดี มีคำศัพท์ใหม่ๆทำความเข้าใจ หรือฝึกออกเสียงกันในวันนี้เป็นประโยชน์ให้กับการฝึกภาษาอังกฤษของทุกคนนะคะโปรดฟังตัวเองแล้วโปรดก็ตำหนิชื่นชม ติเตียน ติตึง คอมเมนต์ <laughs> ให้ตัวเองอยู่ตลอดเลยนะคะ ก่อนจากการโปรดอ่านให้คุณฟังหนึ่งรอบนะคะ I was in Walmart using the restroom, and just as I closed my stall door, a voice from the next stall said, "Hi, how are you?" Embarrassed, I said, "I'm all right." The voice said, "So what you up to?" I said, "Just trying to handle a little private business over here." Then I hear, "Can I come over?" Annoyed, I said, "Excuse me?" Then the voice said, "Listen, I have to call you back. There's an idiot in the next store answering all my questions." ขอให้ทุกคนโชคดีในการฝึกภาษาอังกฤษและมีการพัฒนานะคะ ไปละ bye bye. Have a nice day. Bye.